จากสูงสุดคืนสู่สามัญ ชิวิตปัจจุบันหม่อมอูมวิยะดา เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดจนกระทบวงการบันเทิง ทำให้กองถ่ายทำละครซีรีส์ต่างๆหยุดพักกอง นักแสดงเจ้าบทบาทเจ้าของเสียงหัวเราะอารมณ์ดี พี่อูมวิยะดาอุมารินทร์ จึงเดินทางกลับบ้านอิ่มอุ่นของลูกชาย คุณชายเอี่ยว หม่อมราชวงศ์มงคลชายยุคลที่จังหวัดเลย และถือโอกาสใช้เวลาช่วยกันทำมาหากินกับกิจการของครอบครัว คือยาหม่องสมิงไพร สูตรจากค้นคว้าหลายปีของคุณชายเอี่ยว โดยคุณแม่อารมณ์ดีอูมวิยะดา โพสต์ภาพพร้อมข้อความในวันครอบครัวว่า งดออกกองละคร เลยหนีมาเลยมากักตัวกับลูกหลานดีกว่า ช่วยกันกับคุณชายเอี่ยวเคี่ยวยา ยาหม่องสมิงไพร บรรเทาเส้น สำหรับนวดคลายเส้น โดยเฉพาะด้วยส่วนผสมของสามเถาวัลย์และไพล กับโปรดักต์ใหม่สมิงไพรสเปรย์ แบบหัวฝอยและหัวหยด สีสวยมากคุณภาพสุดยอด วันครอบครัวและปีใหม่ไทย บ้านสวนอิ่มอุ่นจังหวัดเลย ขอส่งพลังจิตไปให้มวลมิตร เข้มแข็งทั้งกายและใจนะคะ วิยะดาอุมารินทร์ หรือหม่อมอูม เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก และยังมีผลงานการแสดงในวงการมาอย่างมากมาย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน วิยะดาเริ่มเข้าสู่วงการการแสดงในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้เล่นหนังใหญ่เรื่องแรกคือเทพธิดาโรงแรม ของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยตอนนั้นก็ตั้งท้อง ซึ่งช่วงนั้นก็ถ่ายหนังไปด้วยตอนนั้น ท้องสาวท้องไม่ใหญ่ ถ่ายจนท้องหกเดือน ถ่ายจนจบ หนังฉายก็คลอดลูกพอดี ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด พบรักในกองถ่าย ถ่ายไปท้องไป สมัยนั้นก็เป็นแบบนี้เยอะ การเป็นดาราท้องต้องปิดข่าวมาก มีแฟนไม่ได้ ไม่มีใครออกข่าวกัน มีเราคนเดียวที่ออกข่าวว่ามีลูกแล้ว เลยถูกจับเป็นนางร้าย แต่ในช่วงราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อูมวิยะดาหันเหชีวิตย้ายไปอาศัยและทำธุรกิจในสหรัฐอเมริกา ประมาณ สิบ ปี ถึงจุดอิ่มตัวจึงกลับมา และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากแฟนหนังและละคร ช่วงนี้จึงได้เห็นเธอกลับมาเล่นละครอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน นับว่าเป็นนักแสดงอารมณ์ดีที่มีเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ มาจนถึงปัจจุบันในด้านชีวิตคู่ วิยะดาอุมารินทร์ ใช้ชีวิตโสดมาหลายปีแล้ว หลังจากตัดสินใจแยกทางเดินกับท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งคุณวิยะดาเคยมีฐานะเป็นหม่อมวิยะดายุคลมาก่อน โดยแยกทางกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งช่วงแรกเธอได้แสดงหนังให้ท่านมุ้ยหลายเรื่อง โดยท่านมุ้ยเป็นคนปั้นเธอมาจนโด่งดัง ตั้งแต่เรื่องแรกในชีวิตการแสดงของเธอ ทำให้เกิดความใกล้ชิด จึงตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน ก่อนที่จะเลิกราต่อกันไปในที่สุด